เราจะส่งเบรกกันด้วย2 Academy ในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เป็นฐานฝึกเยาวชนอีก 2 ที่นะครับในจังหวัดขอนแก่นครับ ช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ
ปีนี้เป็นปีที่ 5 ครับสำหรับ The Best Academy นะครับที่เราฝึกซ้อมน้องๆ นี่ครับอายุต่ำสุด 3 ขวบเพิ่งมาเรียนได้อาทิตย์หนึ่งเริ่มปีที่ 5 เด็กก็เริ่มมา ตอนนี้ก็10 กว่าคนถึง 20 คนแรกๆเราก็มีประมาณ 50ถึง60 คน ก็รุ่นพี่ก็ทยอยไปโรงเรียนต่างๆ แล้วก็รุ่นน้องเข้ามาทดแทน ตอนนี้ก็ประมาณ 15 16 ถึง 20 คนประมาณนี้ ยังไม่เข้าที่เข้าทางครับ เพราะมีโรคมาก้ำกายอยู่ อีกสักหน่อยคงจะดี ฝากถึงผู้ปกครองที่สนใจให้ลูกหลานมาเรียนฟุตบอล อย่างถูกวิธี พวกเราชาว The Best Academy ก็ยินดี ที่จะฝึกสอนลูกหลานท่าน ให้เป็นเลิศทางด้านกีฬาฟุตบอล ขอบคุณครับ
สุทธิลักษณ์สตปัญญานะครับโค้ชของ SA บ้านไผ่ Academy ชุดนี้เป็นชุดที่เพิ่งเข้ามาฝึกฟุตบอลได้ไม่นานนะครับก็ให้มาหาประสบการณ์แล้วก็ได้มาเรียนรู้ครับการเป็นนักกีฬาเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ต้องปฏิบัติตัวยังไงต้องมีระเบียบวินัยยังไงนะขอบคุณท่านผู้อำนวยการแล้วก็ขอบคุณโค้ชปรเมศนะครับโค้ชอึ้งนะที่ได้มอบโอกาสที่ดีแล้วก็ขอบคุณทาง รายการลูกหนังติดล้อนะครับของ พี่เชานะครับที่ให้โอกาสในวันนี้ขอบคุณมากครับ